raptor หล่อไหมครับ raptor หล่อไหม
หล่อไหม หล่อไหม หล่อ
พี่นุ่นขาวันนี้เราไปไหนกันคะ
นี่เราไปถ่ายรูปโปรไฟล์กันค่ะ
ถึงแล้ว พร้อมไหมครับ raptor พร้อมไหม พร้อม
Wait. โอเค good go yes ถึงคิว raptor แล้วครับ raptor พร้อมไหม พร้อมไหมครับ โอเค พร้อมมา raptor ทำว้าว Don't move. Good boy.
เก่งมากหล่อมากเลยค่ะ raptor
หล่อจังเลย Wait. Good boy. Yes.